กูจะสไปเดอร์แมนวิ่งว่ะ
จะบอกเขาทำไมเรา เอ้ยเหี้ยเอ้ย เอ้ย ไอ้สองตัวนี้น่ะ ตัวไหนตัวหนึ่งนี่น่ะ เดินชิดกันน่ะ โคตรชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย โคตรชัดเจน อันนี้ผมเป็นนักฆ่า ผมเป็น
มาละ
ตำรวจ
นอนระวังให้ดีนะมึง เอฟ บี ไอ เต็มเลยเดินกันเยอะแยะเลยแต่เกาะด้วย
อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า
ตายหนึ่ง
แล้วใครมานอนดิ้นอ๋อ เฮ้ย มันมีนอนดิ้นด้วย
อะไรวะเนี่ย
มีนอนดิ้นด้วยเหรอ
มีนอนดิ้น มีนอนดิ้น แบทแมน ยืนตรงนั้นตั้งนาน
อยู่ไกลกูอยู่ไกลกว่าในอำเภอด้วยแม่งก็น่ากลัวเลย
ส่องก่อน เราส่องก่อนนี่ที่ เขาส่องก่อนเจ้ โอ้ เอฟ บี ไอ อย่างเยอะเลย
เดิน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 
อยู่แบบสันโดษดีสุดแล้วจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
คือจะตึงเกินไปเปล่าผมบอก
สรุปมีตำรวจกี่คนอ่ะ
มีคนเดียว
คนเดียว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 
เฮ้ย
<laughs> แล้วตำรวจยิงได้กี่ครั้งเนี่ย
สาม
อ่ะ เฮ้ย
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 ต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า นี่วะเนี่ย นี่เปล่า อ้าว <laughs> อ๋ออยู่ในห้องเดียวกันโอ้
แอบมีจำกัดด้วยเหรอ
จบละ
โอ้ยเอาอาหารมายั่ว
มีโบนัสด้วยว่ะ
เอ็มเอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเลยแบ็คแมน
ใครเป็นตำรวจวะ
ใครอะ
เล่นแมปไหนเนี่ย งงแมป
แมปใหม่พี่ แมปใหม่ ไม่เห็นแบทแมน แบทแมนเป็นตำรวจ เอ็ม เอ็มเป็น เอ็มเป็น
ตำรวจเป็นผมพี่
ตำรวจเป็นผมคืออะไรวะ
เป็นผมอะไรเห็น เอฟ บี ไอ เดินเต็มเลย
ผมเป็นเอฟ บี ไอ
เอ็มเครียดแล้ว เอ็มเครียดแล้ว
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคุณมิ้นเปิดไมค์เฮ้ยเฮ้ย
แทนแทนมึงจะเดินอะไรอย่างนั้น
ไอ้ ไอ้ ไม่มี
เออมึงเดินอย่างนั้นเขาก็รู้หมดดิ
ปล่อยเขารู้ไปดิเอ้ย อุ้ยเจ็ดหัว
เต็ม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  ไม่เนียนพอแทน
เต็มเอ้ยเต็ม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 
แทนมึงไม่มึงไม่เนียนพอมึงเรียนมาใหม่นะ โอ้
แล้วขวางพูดเยอะไม่ได้ตะกี้ก็เอ้าพี่แฉโดเรียบร้อย
เรียบร้อย <laughs> ไม่เนียน
ไอสัตว์ให้มันยิงตัว เอ็น พี ซี เยอะหน่อยเมื่อกี้กะให้มันยิง
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
เอ็นพีซี
ไปเรียนมาใหม่เขาบอก <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
ไหนหนุ่มพูดหน่อยสิหนุ่ม
เอื้อ กูว่าแล้ว <chuckles>
อะไรวะ
<chuckles> ภารกิจมันกวนตีนเกิน ไม่ได้อยู่ข้างบน เขาก็เห็นหมดดิ <chuckles>
<laughs>
<laughs>
เนียนแล้วผมเนียนแล้ว
เออเออ ต้องไปอุ้ยอะไรวะอะไรอะเดี๋ยวเราอะไรวะแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกับใครใครแลกเปลี่ยนอะไรวะแลกเปลี่ยนมั่วเลย
<chuckles>
ลบก่อน
แลกเปลี่ยนไม่ได้เหรอ ไม่มีอะไรมาแลกเปลี่ยนเลยเหรอ?
ไม่มีไม่มีไม่มี
<chuckles> แล้วเนี่ยอะไร
เย้
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ว้า
Game over เออ
ว
รู้ได้ไงอะ
ไม่มันยิงมั่วพี่
เก่งเอ็มันเก่ง
ยิงมั่ว
เอ้ย
ยิงมั่วยิงผมไม่โดน เฮ้ย
เฮ้ยเราพิเศษ
รอบพิ
special เราเฮ้ย
ยังไงอะ คือรอบพิเศษ
สุ่มพี่
เฮ้ยนายอำเภอสิบวีวิต
หนึ่ง อำเภอ สิบ ชีวิต
อ่าใครได้เป็นวะ
ชิปหายแล้ว
สิบชีวิตเลยเหรอ?
ขอ ขอโอ้
เออ
มันยิง อ้าว กูเป็น เป็นกูนี่หว่า
โอ้
โอ้โชคดีจังเลย
โจ อ่าแล้วก็หวานหมูดินายอำเภอคนนี้อะ
ทำไรอะ แบ็คแมน ทำอะไรเมื่อกี้ เห็นนะ หว่า
เฮ้ยแบ็คแมนเออ
<laughs> แบทแมนเหรอ
เออแบ็คแมนมันก็เอาเลย
แมน มึงจะวิ่งไปได้ทางนั้นทำไม กลับมา เออ <laughs> ไม่พูด
อะไร
ยิงทิ้งแม่งเลย <chuckles> ใครก็ไม่รู้
อ้าว
ยิงก็ไม่รู้ ไปยิงใครผิด
ยิงมั่วเออในอำเภอมีสิบชีวิตแล้วแบบ
ฮะ
ยิงไม่สนโลกเลย
อะไรวะ
ในอำเภอ
อำเภอสิบชีวิตเลยนะครับเดี๋ยว เอายิงเอา
ยิงมั่ว
เนี่ยอำเภอละกี่ชีวิตแล้วนะ เอ
เหลืออยู่แปดชีวิตอะยังเหลือเยอะอยู่เลยเฮ้ยแบ็คแมนคนนั้นน่ะมันลงจากหินน่ะมันทำอะไรบางอย่าง
โอ้ย quest มันก็ไวกันเว้น
รีบ
ฮะ
รีบทำครับในอำเภอ
ทำไวเกินไปนะ ฮะ
ในอำเภอไปตั้งสิบชีวิต
ยังไงเอาไง นี่กูฆ่าใครไม่รู้ประชาชนทั่วไป แต่แน่แน่เห็นวิ่งเห็นวิ่งเห็นวิ่ง <chuckles> คนนี้
ใครวิ่งวะ
<chuckles> เหี้ย
ใครวิ่งวะ
ใครวิ่งอ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะ
เอา
ผู้บริสุทธิ์ <laughs>
<laughs> ไปยิงใครกันอ่ะ
ทำไมผู้
อะไรอ่ะ ยิงมั่ว
ยิงใครมั่วซั่วเลยตอนเนี้ย
แนบเนียนอยู่แนบเนียนอยู่
เออ กว้างเกินลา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  ลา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  เนี่ยหยุดมือทำไมเมื่อกี้ นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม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 
สิ่งที่พี่กำลังพูดเดี๋ยวผมกำลังอยู่ตรงนู้นยังไงล่ะ
ฮะ ใช่เปล่าใช่เราไหมเนี่ย ฮะนี่ผู้บริสุทธิ์ กูว่าแล้
โอ้ยโอ้ยรัวๆเลยรัวๆเลย
ว อ้าวสองคนนี้ กูว่าแล้ววิ่งไปนู่นเลยนี่สองคนนี้ทำไม ฮะ อืมชีวิตกูเหลือหมดแล้วตอนเนี้ยไม่เหลือใครละ ฮะ เออ ฆาตกร <chuckles>
ฆาตกร เอ้ยมีคนทำ quest อ่ะ
นู่นไง พี่แบ็คพี่แบ็ค
พี่แบ๊ก
พี่แบ็ค
พี่แบ๊กเฮ้ยสิบชีวิตเลยนะเว้ยพ่อหนุ่ม
พี่แบ็ค สิบชีวิตเนี่ย
เย้อ่าเย้อ๋อ
สำเร็จเรียบร้อย ยิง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 
ต้องสิบชีวิตอ๋อ
<laughs>
โอ้ยสิบชีวิตผมเดินพี่พี่พี่ดูไหมว่าผมมาเดินอยู่ข้างๆพี่ประมาณสองสามรอบอะแล้วพี่ยิง
ฮะ
NPC ตายต่อหน้าผม
โอ้โห sheriff
ใครเป็น sheriff วะ
ผมเป็น sheriff
ลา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 
เอ้ยไอ sheriff ตัวปลอม
ลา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  เฮ้ย แมนรอกูด้วยอย่าเดินอย่างนั้นดิ
อืมอืม
แมนอย่าเดินอย่างนั้น
เอ ไอ ยัง บอทยังไม่รู้เลยว่าว่าใครเป็นใครเลย <laughs> พี่รู้ได้ไงว่าคนนั้นเป็นพี่แทน
<laughs>
นั่นน่ะดิ
อืมเช็คซิห้างว่าใส่เป็นสินค้า อืม
<laughs>
ไอสองตัวนี้น่ะตัวไหนตัวหนึ่งนี่น่ะเดินชิดกันน่ะ ไอสองตัวเนี้ยเนี่ยเงียบเงียบไม่ยอมไม่ยอมตอบเนี่ยใช่แน่นอนอ่ะ จะดูจังหวะขาเดินผิดปกติป่ะ
แหมทำเป็นทำเป็น
เดินชิดกันอ๋อ
ทำเป็นขยับทำเป็นขยับ
โอ้โคตรชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย โคตรชัดเจน
<laughs>
<laughs> ไม่ยอมออกจากบอทเลยอ่ะ
โอเค
ดูสิ
อืม
ตรงนี้ไม่มีใคร ตรงนี้ไม่มีใคร ไม่ทำ quest ผมจะมองเห็นนะครับหืม นี่
เอื้อ
<laughs> เดินมาตัวเดียวฝั่งนู้นอ่ะ
เสียงเสียงแบบเออ
<laughs>
<laughs> เดิน
มีนายอำเภอ
ภารกิจมันโคตรยากเลยอยู่ตรงมุมนั้นน่ะ เดินอยู่ตรงฝั่งนู้นน่ะแล้ว quest มาอยู่ฝั่งที่มันไม่มีคนน่ะ
ไอ้แบ็คแมนตัวนี้เนี่ย
อ้าวไม่ใช่
<chuckles>
เอาละเอ็ม
เนี่ยเจอละแบ็คแมนไอเอฟเคนานละอันนั้นอ่ะ
เอาเอาละเอ็มนะ
น่ะ เอฟ เคนานละหน้าประตูน่ะ
เออ โอ้โหมันเล่นเล่นกี่รอบเนี่ยถึงได้ถึงได้เงินไปสี่ห้าหมื่นเนี่ย <chuckles>
น่าดิ แบ็คแมนแม่ง
แบทแมนเอาไม่ใช่ เหลือแบทแมนนะแบทแมน หืม หืมมันจะเป็นตรงไหนได้นะตรงเนี้ย
เดบันเทือน
ยิง เอฟ บี ไอ ดิ
เอฟ บี ไอ ผมยิงตายเลยตัวแรกอะ
<laughs> ยิ่ง ยิ่งไปเจอคนเล่นเยอะๆนะโอ้โหไม่ตาลายกันไปเลย
มึนเลยกันนะ แต่ว่ามีโอกาสแบบว่าหลายเปอร์เซ็นต์เนี่ยในการแบบว่ายิงได้
แล้ว แล้วมันนั่นนี่ล่ะ เหลือห้าสี่สาม
เอ็ม
สองหนึ่ง
ไม่ทำหรอ
<laughs> ทำยากอะดิ
ยากยากเกินอ้าว อ้าวอ้าวผิดตัว
อยู่นี่เอา
เออวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี
เอาท่อมันเข้าได้แล้ว <laughs> เฮ้ย ตอนนี้เอ็มรอดว่ะ
กูอีกแล้วเหรอ ขนาดมีสิบคนกูยังยิงใครไม่ได้เลย
<laughs>
ชีวิต สามชีวิตลูกกูจะยิงใครได้นี่ยิงก่อนเลยไหมเนี่ยคนแรกเนี่ย แบ็กแมนเนี่ย
เฮ้ยแบ็คแมนอีกแล้วเหรอ
<laughs> โอ้แล้วมันไม่ใช่ที่โล่งๆด้วยเนี่ยโอ้โหดูดิ
แล้วแม่เย่
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วปัญหามันใช่นะเกิดหน้าตาหมีเลยแม่งเอ้ยเกือบโดนยิง
รู้อยู่เมื่อกี้อ่ะ
เขาเดินหนีผมไปละ
โอ้ยทำเป็นรู้ เออดีไหม
ดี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 
ขนาดเขาใบ้กันด้วยเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
<laughs> เออนี่จบสีแดงๆนี่คืออะไรวะ ทำ quest เร็วเออนั่นแหละต่อยไป นั่นแน่นั่นแน่
เออแน
<laughs> หัวแดงๆนี่ใครวะ
่
<laughs>
เฮ้ยแบ็คแมนแม่งทำ quest เหรอ
โอ้ย โอ้โหสองคนนี้แน่เลยเนี่ย
พบศพ ผู้บริสุทธิ์นอนตายตรงกำแพงครับ
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้มันเถื่อน
อ้าวเหลือกูยิงใครไม่ได้แล้ว
ยิงเลยอีกนัดหนึ่งเม็ดเม็ดหนึ่งคม
<laughs> เหรอประตูนี้เลยดิถ้างั้น เป้ง
เอ้ยอ๋อแล้วแล้วแล้ว
<laughs>
อ้าว easy
ยังจับจังหวะของ quest ไม่ได้เลยโอกาส
อ่ะแบทแมนเป็นด้วยไง
ฝ่ายนายอำเภอครั้งต่อไป โอกาสได้เป็นนายอำเภอ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ้าว
ๆอ่า
แล้ว
ใครเป็นอำเภอวะ
ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกผู้เชี่ยวชาญ เอาแบ็คแมน
เดี๋ยวแม่อะไรยังไม่มีเรื่องไหม กูจะสไปเดอร์แมนวิ่งว่ะ
จะบอกเขาทำไมเรา
ไปไหน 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 เหี้ย
แบ็คแมนนั่งวิ่งหนีแต่ระเบิดจะรั่ว <laughs> วิ่งลาว
เอ้ยเฮียเอ้ย เอ้ย
ผมเห็นสไปเดอร์แมนวิ่งอยู่เลยสไปเดอร์แมนวิ่งมันก็วิ่งตามอำเภอ วิ่งเลยใส่อำเภอเลยนะวิ่งไอ้วิ่งโชว์ด้วยแอะแอะแอะเดฟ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 โชว์ด้วยเนี่ยเดฟเดฟโชว์ด้วยอ่าเดฟโชว์ในอำเภอด้วย
มีแทบโชว์ด้วย
เฮ้ย แอบเดฟโชว์ในอำเภอด้วยน่ะอ่ะอ่ะอ๋ออ๋ออ๋อดิอ๋ออ๋อ อยู่อยู่แค่ในอำเภอเอาดิอ่าเดฟโชว์ด้วยอ่าเดฟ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  โอ๊ย อ่าไม่ใช่ฮะร้อนร้อน นี่แหละเขาเรียกว่าอยู่ใกล้ๆในอำเภอหมาไม่กัดอ่ะ
เอาอีกแล้วโดนหลอกอีกแล้ว เฮ้ยนั่นน่ะข้าง ข้างข้างไม่ไม่ไม่อยากบอกอ่ะแต่แต่ตะกี้เห็นเอฟไอวิ่ง
<laughs>
วิ่งหนีไงน้องอยากว่า แล้ววิ่งหนีไงวิ่งหนีไง
เฮ้ย
โอเคเสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วเออ อยากเล่นรอบพิเศษอ่ะอยากได้หัวใจทั้งสิบหัวใจอ่ะ เฮ้ยรอบพิเศษ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งโอ้
อุ้ย
อะไรเนี่ยมิด
อะไรอ่ะ
Midnight
ยิง NPC ไม่จำกัดหรอ
Midnight เหรอ Midnight คืออะไรอ่ะ
มันขึ้นว่าอะไรพี่ยิน
เฮ้ย
ยิน เอ พี ซี ไม่ไม่จำกัด
มืดเหรอ
Midnight มืดมืด ใช่มืดมืดมืดอยู่ในที่มืด
ชิบหายแล้วกูไปตาม
เอาแล้วอยู่ในที่มืดมันจะเห็นได้ไงอ่ะ
นายอำเภอจะมองเห็นได้น้อยลง
หรอ
วิ่งได้เลยดิอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ยวิ่งเลยจังหวะนี้ก็วิ่งเลย
โคตรยากเลยนะขนาดสว่างยังหาตัวยากเลย
เออ
ใครมันจะไปเล่นผ่านมา
<laughs> วิ่งโชว์กันเลยอ่ะวิ่งโชว์กันเลย
เออวิ่งโชว์เลยจังหวะนี้วิ่งโชว์เลยน้อง
วิ่งโชว์ไป <laughs> นั่นแหละวิ่งตัวนั้นอ่ะวิ่งอยู่นะน็อต
<laughs> ไปแล้วจ้า
<laughs> นู่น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 
โอเคเสร็จแล้วไปแล้วจ้า
ไอตัวไหนวิ่งกันเลยตัวนั้นแหละ ใบเขาหน่อยดีทีหลังอ่ะ
อ๋อจบเลย
ไปทำไมต้องไปหรอกคนเขาเก่ง
เก่งมองไม่เห็นเลยหน้าจอไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เนี่ยเราพิเศษอยากจะได้เราพิเศษเนี่ย
แหม
เราพิเศษไงอยากได้ไม่ใช่เหรอเราพิเศษเราพิเศษเลย
อยาก อยากได้สิบหัวใจไม่ได้ได้กากไอ้
<laughs> ได้ความมืดไอ้น้อง
นี่อย่าเอาเดินเลี้ยวซิกแซก
<laughs> ไม่กดผิดไง <laughs> ยังว่า
<laughs> อ้าวไม่ใช่
กำลังจะเนียนใส่กับไอ้ตัวนั้นน่ะ
มองยาก
แล้วแม่งโคตรมืดเลยมองอะไรไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย ไม่เห็นอะไรเลย
เดินอะใครเดินกับแบ็คแมน ไอ้แบ็คแมนวิ่งอ่ะ
มันลำบากละ
Nightmare
เลี้ยวผิดปกติ
Night Midnight
แต่อันนี้มันดีจริงๆเลย
ขวา ขวาจะวิ่งมาถึง อ๋อ
เออ เรียบร้อ
<laughs>
ย <laughs>
ย้ำเลยย้ำเลย
<laughs> ซ้ำศพเหรอ
ย้ำเลย
โอ้ แบบนี้ไม่เอาดิ อะไรวะ
<laughs> ย้ำเลยย้ำสุดเลย